พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงสนพระหทัยในเรื่องข้าวเป็นอย่างมาก เนื่องจากข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทย และเป็นสินค้าส่งออก พระองค์จึงทรงคิดค้นวิธีที่จะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาใช้ในการทำนา เพื่อเพิ่มผลผลิตและทำให้ข้าวมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยโปรดเกล้าให้จัดทำแปลงข้าวทดลองที่สวนจิตรลดามาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2504 และเมื่อได้ทดลองเพาะปลูกจนได้พันธุ์ข้าวที่ดีแล้ว ก็จะพระราชทานให้เกษตรกรนำไปปลูกเพื่อขยายพันธุ์ต่อ ซึ่งพันธุ์ข้าวต่างๆที่จะพระราชทานนั้น ก็ได้รับการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์จนมีคุณภาพดี เหมาะสำหรับที่ชาวนาจะนำไปขยายพันธุ์ต่อเพื่อให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ข้าวพันธุ์แรกคือข้าวพันธุ์ปทุมธานี เป็นข้าวที่มีความหอมนุ่ม คุณภาพเมล็ดคล้ายพันธุ์ข้าวดอกมะลิ ข้าวพันธุ์ที่สองคือข้าวสังหยดพัทลุง เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมที่ปลูกในจังหวัดพัทลุง โดยปลูกได้ปีละหนึ่งครั้ง นิยมกินเป็นแบบข้าวกล้องและข้าวซ้อมมือ ข้าวพันธุ์ที่สามคือข้าวขาวดอกมะลิ เป็นข้าวที่มีคุณภาพการหุงต้มดี เมื่อสุกแล้วจะหอมและข้าวมีความนุ่มเหนียว ข้าวพันธุ์ที่สี่คือข้าวกข41 เป็นข้าวเจ้าที่ให้ผลผลิตสูง คุณภาพดีได้ข้าวเต็มเมล็ด ข้าวพันธุ์ที่หกคือข้าวกข6เป็นข้าวที่มีการปรับปรุงมาแล้วทำให้ข้าวมีความเหนียวนุ่ม ข้าวพันธุ์ที่เจ็ดคือข้าวดอกพยอม เป็นข้าวที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดี ปลูกแซมกับต้นยางพาราได้ ข้าวลืมผัว เป็นข้าวเหนียวที่มีสีม่วงดำ มีกลิ่นหอม และมีความเหนียวนุ่ม อีกทั้งมีประโยชน์มากมาย เช่น วิตามินบี วิตามินอี และธาตุเหล็ก